คุณหมอมาแล้ว มาแล้วมาหาถึงบ้านถ้ามีอาการเจ็บไข้ปวดหัวก็ไม่ต้องกลัวจะเสียเวลารอคิวคอยยาหรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุขอโรคยาปรมาลาภา
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะในรายการคลินิกชาวบ้านนะคะ ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักนายกรัฐมนตรี และกรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการร่วมมือกันจัดขึ้น เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปนะคะ และก่อนที่เราจะกลับมาพูดคุยกันในหัวข้อของวันนี้นะคะ ซึ่งวิทยากรรับเชิญของเราก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว เราไปฟังนานาทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดกันก่อนค่ะ
ไม่มีใครที่จะ ช่วยเราได้ดีไปกว่าพ่อแม่ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะหันไปพึ่งยามันก็ช่วยช่วยเราไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่น่ะรักลูกทุกคนนะคะ ห่วงลูกทุกคนและที่สำคัญที่สุดคือ จาแม่ก็อยาก ฝากไปหาเยาวชนว่า ถ้าอีกสักสิบห้าหรือยี่สิบปีเนี่ยถ้าพวกเรายังใช้ยายังติดยาอยู่แบบนี้ เมื่อเราอายุสักสี่สิบปีเนี่ย สภาพของเราจะอยู่แบบไหน แล้วถ้าคนสี่สิบปีมีลูกมีหลานขึ้นมา ขณะที่พ่อแม่ติดยาเนี่ย ลูกหลานของเราจะอยู่ในสภาพใด แล้วชาติบ้านเมืองของเราจะ มีแต่คนที่อ่อนแอนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการทำลายชีวิตเราไป นะ ซึ่งเขาไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้ระเบิดไม่ต้องใช้ดาบมารบกับเราแล้ว เพราะสภาพของเรามันไม่มีอะไรจะไปสู้เขาได้แล้ว
สวัสดีค่ะ หนูสายใจวลีนะคะ ก็อยากจะพูดถึงน้องๆ และก็เยาวชนทุกๆคนนะคะ ที่ดูพี่สายใจวลีพูดอยู่ ก็อยากจะให้น้องๆนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ มีกิจกรรมของตัวเองที่สนุกสนาน แล้วก็ไม่ทำความเสื่อมเสียความเดือดร้อนให้แก่สังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีร้องเพลงเต้นรำหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่น้องๆทำแล้วรู้สึกสบายใจ แต่ต้องไม่ใช่ยาเสพติดแน่นอนนะคะ เพราะว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็คงจะไม่มาช่วยกันต่อต้านอย่างนี้นะคะหรอกนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเสื่อมโทรมค่ะ แล้วก็เป็นผลร้ายต่อสังคมและก็ประเทศชาติด้วย แล้วก็ต่อตัวของน้องเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะมิฉะนั้นก็ขอให้น้องๆนะคะหันมาทำกิจกรรมต่างๆที่มีประโยชน์ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ค่ะสำหรับผู้ที่ติดยาไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็เลิกซะเถอะนะคะ แล้วก็ทุกอย่างไม่สายเกินไปค่ะ แล้วก็ขอเอาใจช่วยกับทุกๆท่านนะคะ ที่ยังติดอยู่แล้วก็ขอให้เลิกได้ด้วยค่ะ
มาถึงช่วงของการพูดคุยกันนะคะในรายการคลินิกชาวบ้าน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพูดคุยกันถึงโรคพิษสุราเรื้อรังค่ะ คนที่ดื่มสุรามากๆเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็อยากที่จะมาช่วยเหลือค่ะว่าคนที่เป็นโรคนี้มีวิธีการรักษาอย่างไร และจะบำบัดตัวเองหรือดูแลตัวเอง หรือว่าคนรอบข้างจะดูแลเขาอย่างไรนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้ผู้ที่ทำงานด้านนี้โดยตรงค่ะมาพูดคุยกับเรานะคะ คุณอัมพรรัตนวิทย์ค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ จากโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัมพรคะ
สวัสดีค่ะ
โรคพิษสุราเรื้อรังถูกต้องไหมคะ โรคนี้มาจากการดื่มสุราเป็นระยะเวลายาวนาน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ยาวนานจึงจะกระทั่งเกิดอาการเรื้อรังขึ้น
ค่ะ
ต้องดื่มตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าไม่ดื่มก็จะร่างกายก็จะมีผลที่อาจจะมือสั่น แล้วก็บางคนก็ต้องอาเจียนหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ดื่มที่ที่คุณอัมพรบอกว่าดื่มเป็นระยะเวลานานนานแค่ไหนคะ
นานแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นค่ะคุณเปิ้ลคะ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อืม ลักษณะต่างๆนะคะ แต่ว่า
อืม
เอ่อ ร่างกายของคนนั้น บางคนตัวเล็กนิดเดียว ดื่มน้อยก็เป็น แต่ว่าบางคนน้ำหนักมาก
อืม
ร่างกายอาจจะสู้ได้ ก็ดื่มได้มากหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางคนก็คอแข็งเคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดื่มมากก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่บางคนร่างกายก็สู้ไม่ได้
อืม
จะเรียกว่าคออ่อนก็ดูจะตรงข้ามกันนะนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าอย่างนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ต่อต้านอาการของสุราได้ ก็ทำให้มีผลต่อ
อืม ค่ะ
ร่างกายและจิตใจรวมกระทั่งสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ โรคนี้นี่มาจากการดื่มสุราอย่างเดียวเหรอคะ มาจากสาเหตุอื่นได้อีกไหมคะ
สาเหตุก็มีทั้งเรื่องอารมณ์เรื่องสังคมแล้วก็เรื่องร่างกายเนี่ยนะคะ ที่ทำให้เขาต้องไปผูกพันกับการดื่ม บางคนก็ดื่มไม่หยุด บางคนก็อกหักแล้วก็ดื่ม แต่บางคนก็เพื่อนชวนแก้ชวนก็ดื่ม
อ๋อ จนติดเลย
ค่ะ แล้วก็ตอนหลังก็ติดเองนะคะ
อืม
ถึงไม่มีเพื่อนชวนก็ดื่มอะไรทำนองนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะสาเหตุใหญ่ๆที่คนเป็นเอ่อ
ค่ะ
พิษสุราเรื้อรังเนี่ยนะคะมาจากการการการเริ่มต้นจากการดื่มก่อนแล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ นั้นอยากจะพูดถึงก่อนที่จะเริ่มดื่มเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยเริ่มหัดดื่มเนี่ยก็รู้สึกก็เป็นของสนุกอย่างวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืมเท่อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่รู้สึกว่าแหมถ้าเป็นผู้ชายต้องดื่มใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
พอดื่มไปดื่มมาก็รู้สึกอืมชักสนุกขึ้นแล้วก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกวันทุกวันและตอนหลังก็เลยไม่ดื่มไม่ได้ตอนแรกก็ชักภูมิใจในตัวเองว่าอืมเป็นชายต้องดื่มหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าดื่มไปแล้วก็จะให้โทษในระยะยาว
อืม
ค่ะ ตอนแรกดื่มก็สนุกนิดๆแล้วรู้สึกกระตุ้นทำให้กล้าบางคนอยากจะจีบผู้หญิงเนี่ยต้องที่เรียกว่าดื่มเหล้าย้อมใจใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยทำให้คนติดเหล้าไปเลยก็ได้
อืม
จีบไม่ได้สักที
อืมก็ดื่มอยู่นั่นแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่ปัจจุบันนี้เราทราบกันดีว่าสุสุราหรือว่าเหล้าเนี่ยนะคะหรือว่าเอ่อเครื่องดื่มของมึนเมาเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตตรงไหนคะที่ดื่มแล้วเป็นอันตรายจะต้องดีกรีขนาดไหนหรือว่า
จริงๆแล้วดีกรีขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นกับปริมาณของคนนั้นมากกว่าเนี่ยนะที่ดื่มเข้าไป
อืมถ้าจิบนิดจิบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีไม่ไม่มีผล
ก็คงไม่เป็นไรค่ะดื่มเพื่อสังคมแต่ว่าหลายคนก็อ้างว่าดื่มเพื่อสังคมนะคะ
ค่ะจนกระทั่งติดเลย
แล้วก็ตอนหลังก็ชักไม่ใช่สังคมก็ดื่มบางคนก็ที่เรียกว่าพิษสุราเรื้อรังเนี่ยหมายความว่าอาการที่ร่างกายเขาออกนะคะ
ค่ะ
มือสั่นแล้วก็สมองก็เบลอหรืออะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็หยุดดื่มไม่ได้คือหมายความว่าต้องหาเรื่องดื่มเติมเข้าไปเรื่อยนะคะตอนเช้าก็ต้องถอนซะหน่อย
ค่ะ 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 อืมอ๋อแต่เช้าเลยเหรอคะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะนะเอาแต่เช้าเลยค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะพอ
ตั้งวงกันแต่เช้าเลย
ไม่ถึงกับตั้งวงแต่ตัวเองเนี่ยดื่มเองคือหมายความว่าต้องถอนที่เขาเรียกว่าถอนนี่ก็คือดื่มดื่มอีกทีหนึ่งในตอนเช้าเนี่ยนะคะ
อืม แล้วมันถอนได้จริงไหมคะ
เอ่อเขารู้สึกว่าจะทำให้ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายควบคุมการกล้าหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปทำงานได้หรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วระยะยาวเนี่ยมันจะไม่ดีเลยทำให้มีผลต่อสมองเขาแล้วก็เสียในเรื่องของครอบครัวเรื่องการงาน
ค่ะ
คงไม่มีลูกคนไหนอยากให้พ่อเป็นนักดื่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะหรือ
งั้นถ้าถ้าพูดอย่างนี้เอ่อมันเป็นมันเป็นโรคทางพันธุกรรมได้ไหมคะ
ค่ะ เรื่องพันธุกรรมกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยคิดว่าจะมาคู่กันนะคะ
มันก็มีส่วนใช่ไหมคะค่ะ
ลูกที่พ่อดื่มเหล้าก็จะเห็นการดื่มเหล้ามาแต่เล็กแต่น้อยก็เลยบางทีลองจิบของพ่อดูหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขา
ค่ะ
เห็นว่าการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นของที่ไม่เสียหายอะไรเลยเมื่อไม่เสียหายเขาก็
เป็นค่านิยมตั้งแต่เล็กๆใช่ไหม
ฮะเขาก็มาดื่มเพราะงั้นถ้า ผู้ปกครองท่าน นะคะพวกเราเนี่ยถ้าเผื่อว่าไม่อยากให้ลูกติดเหล้าก็อย่าให้ ทานเหล้าให้ลูกดูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้า จะทานก็ทานแอบๆลูกซะหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วแล้วตรงนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่มีผู้คนเข้าไปบำบัดหรือว่ารักษาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อคุณอำพรเห็นว่ามีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
อายุที่เข้าไปรักษานั้นอยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานั้นนะคะ นอกจากเรื่องของโรคจิต นะคะที่ที่ดูแลอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เคยทำวิจัยเรื่องของความเสื่อมของระดับเชาวน์ปัญญา
ค่ะ
ในผู้ป่วยจิตเวชที่ติดเหล้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พบว่าในในงานวิจัยนั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะคุณเปิ้ล สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะคะค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเขาดื่มมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ที่ที่ในกลุ่ม ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่า ถึงกับเป็นโรคเนี่ยนะคะก็ต้องดื่มมาก่อน
อืม
เรื้อรังยาวนานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พบว่าคนที่ เริ่มดื่มตั้งแต่อายุสิบแปดเนี่ยนะคะในงานวิจัยเนี่ยก็พบว่า ทำให้เสียถึงสมองนะคะคือหมายความว่าระดับเชาวน์ปัญญาที่เราวัดได้ด้วยด้วยตัวเลขทางจิตวิทยาเนี่ยเครื่องมือนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
เราเรียกว่าวัด ไอ คิว เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาพบว่า ไอ คิว เนี่ยเสื่อมลง
อืม
เสื่อมลงแทน
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะ
ตั้งแต่ค่ะคนที่เริ่มดื่มตั้งแต่อายุสิบแปดในงานวิจัยเนี่ยนะคะ มากกว่าที่คนจะเริ่มดื่มตอนอายุหลังจากเรียนจบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือเข้าทำงานแล้ว
ค่ะเพราะงั้นเดนคิดว่าถ้าเผื่อว่า ชาวบ้านเราเนี่ยนะคะถ้าว่าเริ่มดื่มตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดเหล้าแล้วก็มีโอกาสที่จะสมองเสีย
ค่ะ
เยอะเลย
ค่ะ
อยากจะให้เริ่มดื่มหลังจากที่มีงานทำแล้วน่าจะดีกว่าถ้าไม่เริ่มดื่มได้ก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็จะดีที่สุดนะคะบางสิ่งบางอย่างเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ก็อย่างที่คุณอำพรบอกว่าอยู่ไม่ใช่พันธุกรรมอย่างเดียวมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะบางทีสิ่งแวดล้อมนั้นก็เอื้ออำนวยที่จะให้เด็กเนี่ยเริ่มต้นที่จะทำสิ่งที่อาจจะไม่เหมาะสมตั้งแต่เล็กๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นไปแล้ว มาดูซิว่าเรามีวิธีที่จะดูแลรักษาแล้วก็บำบัดเขาได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะไปพบกับสารคดีชุดจุดหักเหกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
บางทีเราเห็นคนที่เขาติดเนี่ย เขามีสภาพยังไง แล้วพอเสร็จแล้วเราเราก็ มามองตัวเราอะ ทำไมเราต้องไปตามในเมื่อสิ่งที่ไม่ดี
กิติกีตาร์ปืน หรือกิติกาญจนสถิต เป็นผู้หนึ่งที่มีจิตสำนึกดี มองว่ายาเสพติดไม่น่าเข้าใกล้ จึงสร้างทางออกใหม่ด้วยเสียงดนตรีทำให้ผู้ศรัทธาในตัวเขา แม้จะเคยพลาดผิดไปกับยาเสพติด ก็เกิดกำลังใจที่จะตัดขาดได้
คนที่ติดก็คือแบบเขาอยากเป็นอย่างผมนะบอกอยากเป็นสักครึ่งหนึ่ง อยากดีดได้สักครึ่งหนึ่งเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขแล้วถ้าเขามองเราอย่างนั้นเราก็ เราก็ยินดีที่จะ มีใจให้กับเขา อยากจะช่วยเขาด้วยเรามาเรียนเขาก็อยากให้เราเล่นให้เขาดูบางทีนอกบท นอกบทเรียนอะไรเราก็โอเค บางบางครั้งบางอย่างเราก็ตามใจได้ เพื่อ ให้เขามีความสุขผมก็จะบอกเขาว่า เขาทำได้ดีมากใช่ไหม คำว่าดีมากของเรานี่ ทำให้เขาปลื้มใจบางคนที่ทำไม่ได้เราก็พูด แต่ว่าพูดพูดเพื่อให้กำลังใจเขาพอบางทีใน ในหัวเขายังสับสนอะไรอยู่ เราก็ช่วยผ่อนคลายเขาค่อยๆฝึกนะค่อยๆทำ
ด้วยความจริงใจในการถ่ายทอดความรู้ด้านดนตรีแก่ลูกศิษย์ทำให้กิติประสบความสำเร็จสามารถชี้เส้นทางหักเหที่ดีให้กับอีกหลายคนได้อย่างภาคภูมิ
โรฮากระผมนายยาเสพติดครับ มีเหตุที่ไหนก็ไปด้วยไปด้วยไป โอ้ขอไปไหมผมก็ขอไปแต่ไปมันไปมันกันที่ไหนก็ให้ผมไปด้วยคนเด็กไปโยกไปย้ายแล้วก็ไปสายไปอู้โอ้ ก็ให้ผมไปด้วยเด็กไปด้วยเด็กก็ให้ผมไปด้วยเด็กไปด้วยเด็กละ
รวมพลังคนรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติด
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของโรคพิษสุราเรื้อรังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็คุยกันไปบ้างแล้วถึงเหตุผลว่าทำไมถึงดื่มทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการ รักษาแต่ก่อนอื่นอยากจะถามก่อนว่าถ้าคนที่เขาดื่มแล้วเนี่ยเขามีวิธีไหมคะว่าดื่มอย่างไรที่จะไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองและคนอื่น
ค่ะ ดื่มอย่างไรที่จะไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองและคนอื่น
เพราะว่าบางทีดื่มเข้าไปอย่างที่เขามีเมาไม่ขับอะไรพอดื่มแล้วบางทีมันบังคับตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
คิดว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะดื่มเพื่อเอ่อดื่มน้อยๆค่ะดื่มเพื่อทำให้สุขภาพดีนั่นว่าน่ารักดีนะคะ
เป็นยังไงคะดื่มก็เคยได้ยินเหมือนกันเขาบอกว่าเอ๊ะบางคนบางคนเราต้องดื่มดื่มบ้างเพื่อ
ดื่ม ดื่ม ดื่มสักนิดหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้นะคะทำให้ทานอาหารได้
เพื่อกระตุ้น แล้วมันกระตุ้นจริงเหรอคะ
ก็คือ ก็คือถ้าเผื่อว่าเหมือนอย่างเราดื่มเบียร์เราดื่มอะไรที่มีปริมาณแอลกอฮอล์นิดๆเนี่ยมันมันรู้สึกสดชื่นค่ะไวน์ก็ได้มันมีปริมาณแอลกอฮอล์น้อยๆเนี่ยนะคะ
ไวน์สักหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยก็คงจะไม่ชอบลักษณะนี้นะคะชอบดื่มที่ดีกรีเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะบรั่นดีหรือวิสกี้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะหรือเหล้าโรงแม่โขงอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
อืม โอ้อันนี้ไม่ได้โฆษณาเลยค่ะเดี๋ยว
<laughs> ขอโทษค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณาเปล่าค่ะพูดใช่ค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะแซวเล่นเฉยๆเชิญค่ะค่ะ
คือ ค่ะก็ก็ลักษณะเหล้าที่ดื่มนะคะมีก็มีหลายประเภทแต่นั้นคิดว่าถ้าดื่มเพื่อสังคมดื่มนิดหน่อยเนี่ยก็คงไม่เป็นไรนะคะไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด
ค่ะ อืม
แล้วบางทีวัยรุ่นก็อยากจะลิ้มลองสักนิดหน่อยว่ามันเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าดื่มติดต่อกันมากๆดื่มจน เสียงานเสียการดื่มจนกระทั่งเพื่อนก็ไม่อยากให้เข้าสังคมด้วยทำให้เสียสังคมไปเลย เสียงานอีกต่างหาก
อืม
แทนที่เขาจะมาบอกให้ไปช่วยทำโน่นทำนี่นะคะได้เงินได้ทองหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกโอ้ไอเนี่ยดื่มจัด
ขี้เหล้าอะฮะอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รับ
ก็ไม่มีใครอยากจะรับทำงานนะคะ
ฮะ หรือพอดื่มเหล้ามากๆถึงขนาดเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยบางทีก็ทำท่าทางอะไรแปลกๆก็บอกไอ้นี่เมาหรือบ้าอะไรเงี้ยบางทีมันรวมกันทั้งสองอย่างนะคะ
อืม ค่ะแยกกันไม่ออก
ทั้งบ้าทั้งเมา
ค่ะ
<laughs> หรืออะไรอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะใครๆก็ไม่อยากจะเสวนาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะบางคนเขาก็จะชมนะคะว่าเมื่อท่านไม่ดื่มเหล้าเนี่ยท่านน่ารักเชียวนะคะบางคนเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่พอดื่มก็
แล้ว อืมค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเติบโตมาท่ามกลางค่านิยมที่
ค่ะ
แหม บางทีนะคะมันก็แล้วแต่
ค่ะ
บางทีเราก็มีค่านิยมกันแปลก
ค่ะ
ๆ เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ ก็ ก็ต้องอยู่ที่วิธีการ
ค่ะ
ดูแลขั้นพื้นฐานด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ผลกระทบต่อร่างกายล่ะคะ
ค่ะ
เวลาที่มีสุ สุราเข้าไปเยอะ ๆ เป็นพิษสุราเรื้อรังเนี่ย
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บที่ตามมาเนี่ย
ค่ะ
ตับอักเสบเอย ไตเอย อะไรเอยเนี่ยมัน
อันนั้นเป็นของสำคัญมากเลยค่ะผลสุดท้ายเนี่ยก็จะไปสู่ลักษณะที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับเรื่องของโรคกระเพาะอาหารเรื่องของสมอง
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉันคิดว่าเรื่องของสมองเนี่ยเป็นที่ควบคุมทุกอย่างในร่างกายเราใช่ไหมคะถ้าเผื่อสมองเราเสียเพราะดื่มเหล้าหรือว่าเชาวน์ปัญญาเราลดต่ำลงอย่างที่เดนเคยทำเคยเรียนมาแล้วเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันจะไม่เป็นผลดีกับใครเลยกับตัวเราเองกับครอบครัวกับสังคมและประเทศชาติในที่สุดไม่ดีต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขารักษา
โรคต่างๆก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากที่ตับหรือว่าในร่างกายต่างๆแล้วค่ะโรคต่างๆนี่ก็จะมาเกาะกินร่างกายของเราเนื่องมาจากเหล้าเนี่ยนะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้ว แล้วเขาจะดูแลรักษายังไงคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคนี้แล้วเนี่ย
ค่ะอันหนึ่งก็ถ้าเผื่อว่าเราควบคุมตัวเองได้นะคะไม่ดื่มมากไปดื่มเพียงแต่พอแล้ว
อืม
ก็นั่นเป็นการควบคุมตัวเองซึ่งดีที่สุดถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้คนใกล้ชิดก็อาจจะช่วยด้วยนะคะภรรยาและลูกที่ทำงานด้วยนะคะบางทีคนที่ชวนดื่มเนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำงานนั่นเคยไปทำวิจัยในตำรวจเนี่ยนะคะพบว่าตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะเขาบอกปัญหาที่ค่ะใช่ค่ะไม่สามารถที่จะปฏิเสธเพื่อนเพื่อนที่มาคะยั้นคะยอให้ดื่มเนี่ยนะคะเเขาก็ลองไม่ไม่กล้าปฏิเสธคือตอนแรกก็ปฏิเสธสักทีหนึ่งตอนหลังอืมทนไม่ไหว
ค่ะ ปฏิเสธเหรอคะ? อืม ต้องมาต้องเข้าสู่โครงการอะไรคะ
ค่ะ
Just say no ต้องรู้จัก Say no ปฏิเสธบ้าง
<laughs> ค่ะต้องรู้จักปฏิเสธตรงนี้นะคะแต่ว่าเราฝึกได้นะคะฝึกฝึกทักษะการกล้าปฏิเสธใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งเอ่อดิฉันคิดว่าในโครงการต่างๆที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะช่วยเหลือเนี่ยตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ในโรงพยาบาลเองพูดถึงเรื่องของการรักษานอกจากรักษาด้วยยาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีการรักษาด้วยที่เราเรียกว่าด้วยจิตใจนะคะหรือเรียกว่าจิตบำบัด
ค่ะ
หรือว่าครอบครัวบำบัดก็ตาม เพราะว่าเรื่องการดื่มเหล้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของสังคม
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของตัวคนนั้นคนเดียวนะคะ ต้องเกี่ยวข้องกันหมด บางทีการรักษาจิตบำบัดหรือครอบครัวบำบัด หรือว่าบางทีอาจจะเรียกว่า การดูแลทางจิตใจตรงนี้นะคะ
อา
ต้องให้คนที่ทำงาน
อืม
อาจจะเป็นหัวหน้าหรืออะไรเนี่ยมีมามีส่วนร่วมในการรักษาด้วยค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงต้องเอาคนที่ทำงานมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำให้ที่ทำงานเดือดร้อน
อืม
และถ้าเผื่อว่าหัวหน้าเขาให้ความร่วมมือสักนิดนึงบางทีก็ทำให้คนนั้นเนี่ยยังมีศักยภาพอยู่พร้อมที่จะทำงานได้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะก็เป็นการช่วยเหลือกันและกันนะ
ค่ะ อะ จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ต่างกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ บางทีลองนิดหนึ่งติดไปเลย สุราก็เหมือนกัน ลองนิดหนึ่งก็อาจจะติดไปเลย
ค่ะ ค่ะถึงแม้จะไม่รุนแรงเท่ากับยาเสพติดนะคะ
ก็ ใช่ ค่ะแต่มันก็ถ้า
ค่ะ
บังคับตัวเองไม่ได้แล้วมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดจนกระทั่งเป็นเรื่อง
ค่ะ
เอ่อ โรคพิษสุราเรื้อรังไปเลย อันนี้ก็แย่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีวิธีการดูแลทางจิตใจอีกนะคะพูดถึง
ค่ะ
นั่นอยากจะพูดถึง ศูนย์ป้องกันปัญหาจากสุราเนี่ยนะคะเราก็มีขณะนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำงานอยู่ที่ในวัดพุทธปัญญาเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ที่ ที่ไหนคะ?
เป็นสมาที่เมืองนนท์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะใกล้กระทรวงสาธารณสุขเองค่ะ
ของของทางกระทรวงสาธารณสุขเลยจัดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะรับโทรศัพท์ พวกที่มีปัญหาจากสุราเนี่ยนะคะก็
อืมค่ะ
จะสามารถโทรศัพท์ปรึกษาได้
ค่ะ
ที่จริงโทรศัพท์ปรึกษาเนี่ยก็ใช้สายด่วนสุขภาพจิตของกรมสุขภาพจิตค่ะก็ใช้ได้นะคะอย่างที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาก็
ก็ได้ ค่ะ
สี่สามเจ็ด เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง อันนั้นเป็นโทรศัพท์ที่รับปรึกษาเรื่องสุขภาพจิต
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนะคะทุกเรื่องแต่ในเรื่องของสุราเนี่ยถ้าโดยตรงเนี่ยก็สมาคมป้องกันปัญหาจากสุราตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็มีบริการคือพร้อมที่จะรับ โทรศัพท์จากท่านทั้งหลายที่กำลังมีปัญหานะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งผลกระทบ
ต่อครอบครัว
โดยเฉพาะ ครอบครัวค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะบอก
ค่ะ
เอ่อ ทางครอบครัวนะคะว่า
ค่ะ
เราควรที่จะหันมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมาก ๆ ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย
ค่ะ
อ๋อ นิดเดียว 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 นิดเดียวมากขึ้น
ค่ะ
ๆ อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ เอ่อ แกะออกจากชีวิตประจำวันไม่ได้ อันนี้ก็แย่ไปเลย
ค่ะแต่แปลกแต่จริงนะคะคุณเปิ้ล คนที่เดือดร้อนเนี่ยจะเป็นคนคนอื่นในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ลูกบ้างภรรยาบ้างเพื่อนฝูงบ้างนะคะเจ้านายบ้างสี่พวกเหล่านี้รู้สึกว่าเดือดร้อนกับคนที่ดื่มสุรา
ค่ะ ค่ะ แต่คนที่เป็นนักดื่มเองไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไรนะคะ
นักดื่มก็บางทีอ้าผมไม่เมาผมเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ผมต้องทานทุกวันก็เท่านั้นเองนะคะ
ไม่ค่อยคิด เออ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น เป็น เป็นปัญหานะคะ อย่าคิดว่า
ค่ะ
เอ่อ เป็นเรื่องที่สนุกไปวัน ๆ หนึ่งนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบต่อการ
ค่ะ
เอ่อ ดำเนินชีวิตด้วยกันทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่
เล่นขออนุญาตฝากเบอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
เก้าห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดหกเก้าค่ะ
เก้าห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดหกเก้าศูนย์สอง
ศูนย์เจ็ดหกเก้าค่ะ
นะคะ
ค่ะ ศูนย์สอง ค่ะกดหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นเบอร์โทรศัพท์สำหรับปรึกษา
เรื่องของสุราโดยตรง
เรื่องของสุราค่ะป้องกันปัญหาจากสุราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะช่วยสังคมได้มาก
เราก็ ใช่ค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคนในครอบครัวของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณมีอาการที่ย่ำแย่แล้วยังไงก็ช่วยเขาเถอะค่ะ เพื่อสังคมของบ้านเราจะได้
ค่ะ
น่าอยู่มากขึ้น เราจะได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติด้วย
แต่ แต่ถ้ายิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องสุราเนี่ยนะคะ โทรติดต่อมาก็ยิ่งดีใหญ่เลย เพราะนั่นคือยอดปรารถนาของครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เขียนจดหมายมาได้นะคะ ในรายการคลินิกชาวบ้านค่ะ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณอำพรค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราไปชมสารคดีนะคะ ชุดบ้านสีขาวกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านการป้องกันการติดยาเสพติดแก่เด็กและเยาวชนดังนั้นจึงได้จัดตั้งศูนย์ศึกษาชีวิตขึ้นที่สถานบริการสาธารณสุขราชดำริถือว่าเป็นแห่งแรกในเอเชียเชียวนะคะ ศูนย์ศึกษาชีวิตเป็นรูปแบบของการให้การศึกษาแนวใหม่ในด้านการป้องกันการติดยาเสพติดแก่เด็กและเยาวชนระดับประถมซึ่งมีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีโดยมุ่งเน้นให้การศึกษาในเชิงบวกให้เด็กเรียนรู้หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในร่างกายของคนเรามีความรักและความหวงแหนตนเองไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งที่เป็นพิษเช่นยาเสพติดเข้าไปทำร้ายร่างกายและรู้จักดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนอกจากนี้ศูนย์ศึกษาชีวิตยังสอนให้เด็กๆตระหนักถึงปัจจัยของสิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อการติดยาเสพติดและร่วมกันหาทางป้องกันตลอดจนเห็นคุณค่าและบทบาทของตัวเองที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมซึ่งจะเป็นการปลุกจิตสำนึกและสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้แก่ตนเองค่ะ ท่ามกลางสังคมที่สับสนและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วศูนย์ศึกษาชีวิตแห่งนี้พร้อมที่จะเป็นแหล่งรองรับความคิดและจินตนาการอันกว้างไกลของเด็กๆค่ะ
มาแล้วมาถึงบ้านถ้ามีอาการเจ็บไข้ปวดหัวก็ไม่ต้องกลัวจะเสียเวลารอคิวคอยยาหรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข